ฝนตกแล้วพี่น้องเห็ดสิได้ออกอีกแล้วบัดนี้ฝนตกฝนตก สิได้ไปเก็บเห็ดอีกแล้ว เรื่องสวนหลังบ้านนำเด้อนี่สวนหลังบ้าน มีขิงพร้อม ขิงกำลังขึ้น พริกกำลังออกดอก มะเขือเทศมะเขือเทศ กำลังเป็นหน่วย นี่มันต้นบักแข้งบ่ผู้ใดรู้จักแน่นี่แม่นบ่นี่ใบมันก็เป็นจั่งซี้คือใบบักแข้งแม่นบ่นี่ เนี่ย หน่วยมัน บักพริกก็กำลังออกดอกเต็มเลยบัดนี้ เป็นหน่วยละ มะเขือเทศ โอ๊ยฟ้าฮ้อง ฟ้าฮ้องฟ้าฮ้อง สองต้นน้อยๆหนึ่ง ฝนตกฝนตก เข้าบ้านกันเด้อพี่น้องฟ้าฮ้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องคุณยายกับ Winnie Story ค่ะ สวัสดีค่ะ